วันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์นะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนความรู้ให้นักเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ องค์ประกอบของระบบสุริยะนะคะ ดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1,392,530 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากโลก 149.60 ล้านกิโลเมตร หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา 27 วัน พื้นผิวมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 6,000 องศาเซลเซียส เป็นดาวฤกษ์สีเหลืองอายุประมาณ 5,000 ล้านปีนะคะ บริวารของดวงอาทิตย์นะคะ แบ่งตามวงโคจรนะคะ ดาวเคราะห์วงใน เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรสั้นกว่าโลกได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเคราะห์วงนอกเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรยาวกว่าโลกนะคะ ได้แก่ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนนะคะ แบ่งตามลักษณะพื้นผิวนะคะ ดาวเคราะห์หินก็จะมีได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวเคราะห์แก๊สก็จะได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของดาวพุธนะคะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนก่อน ก่อนที่นักเรียนจะไปทำข้อสอบท้ายหน่วยนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กและอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะ นี่ดูข้อมูลตามนี้เลยนะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวศุกร์ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 2 ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารนะคะ ข้อมูลพื้นฐานของโลก เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 3 มีดวงจันทร์เป็นบริวาร 1 ดวง ไม่มีสภาพแวดล้อมสภาวะเหมาะสมให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นและดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 4 มีดวงจันทร์เป็นบริวาร 2 ดวงนะคะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นอันดับที่ 5 นะคะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ข้อมูลพื้นฐานของดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นอันดับที่ 7 นะคะ ข้อมูลพื้นฐานของดาวสมุทรหรือดาวเกตหรือดาวเนปจูนนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 8 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาวเคราะห์แคระมีวงโคจร รอบดวงอาทิตย์ มีวงโคจรซ้อนทับหรือใกล้เคียงกับวัตถุอื่น ไม่มีเป็นบริวารของดาวเคราะห์ดวงอื่น มีวัตถุท้องฟ้าที่ได้รับการรับรองว่าเป็นดาวเคราะห์ 5 ดวงได้แก่ ดาวพลูโต ดาวซีริส ดาวอีริส แล้วก็ดาวเฮาเมอา ดาวมาคีมาคีนะคะ ดาวเคราะห์น้อย มีขนาดเท่าเม็ดฝุ่นจนถึงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ1,000 กิโลเมตร ประกอบด้วยหินและโลหะ เกาะกันเป็นวงแหวนอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์น้อยจัดเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ และโคจรรอบดวงอาทิตย์ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 150 ถึง 354 กิโลเมตรนะคะ ดาวหางเป็นวัตถุท้องฟ้าที่ไม่มีแสงในตัวเอง โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นรูปวงรีประกอบด้วยน้ำและแก๊สที่เย็นจัด รวมตัวกันเป็นก้อนน้ำแข็ง จัดเป็นบริวารของดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะ ที่ครูอธิบายและก็ครูทบทวนให้นักเรียนอีกรอบนึงก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดหรือข้อสอบท้ายหน่วยนะคะ ข้อสอบท้ายหน่วยนะ มีทั้งหมด 20 ข้อนะคะ หน้า 238 แล้วก็ 239 นะคะ คาบต่อไปเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ คาบต่อไป คาบเราเจอกันวันไหนคะ วันศุกร์นะคะ แล้วก็จะมาเฉลยในคาบเรียนเลยนะ นักเรียนทำเสร็จแล้วก็นักเรียนก็ทบทวนให้ดีนะ แล้วก็มาเฉลยพร้อมกัน วันศุกร์นะคะ คาบที่ 1 เราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ มีทั้งหมด 20 ข้อหน้า 238 แล้วก็ 239 นะคะ คาบนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มีอะไรอัปเดตนักเรียนสามารถดูในไลน์โรงเรียนชะอวด